ใครที่มีอาการหิวตลอดทั้งวัน คุณอาจเผชิญกับสิ่งสิ่งนี้อยู่ ก็เป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูนั่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆ ในคนปัจจุบันครับ ที่มีอาการหิวแบบหิวไม่ใช่หิวธรรมดานะครับผมคือหิวตลอดทั้งวัน และกินเข้าไปเท่าไหร่ ก็ไม่รู้สึกพอสักทีนะครับผมนะครับ อาการนี้มีชื่อว่า leptin resistance นั่นเองคือสภาวะที่ร่างกายมันดื้อต่อฮอร์โมนแห่งความอิ่มนั่นเองครับผมนะครับ สาเหตุจะเป็นอะไรนั้น และวิธีการแก้ไขจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit 2ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทาง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ที่คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit 2ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit 2ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับมา ทีเนี้ยเรามาคุยกันเรื่องของสาเหตุของการที่เราหิวตลอดทั้งวันกันต่อครับผมครับ ผมเชื่อเลยในคนปัจจุบันครับผมหลายหลายคนครับ มีอาการนี้อยู่คือกินเข้าไปแล้วใช่ไหมครับผมก็คืออิ่มท้องและระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่ไปสักพักไม่นานครับผมมีอาการหิวใหม่ และกินซ้ำๆซากๆตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่ยอมอิ่มนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือเขามีภาวะการสะสมไขมันส่วนเกิน มีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัว แล้วสุดท้ายก็กลายเป็น obesity คือเป็นคนอ้วน แล้วก็ที่หนักกว่านั้นคือเริ่มมีปัญหาสุขภาพครับผมนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันเบาหวานหัวใจใช่ไหมครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะมีของแถมเพิ่มเข้ามาครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ประจำเดือนมาไม่ปกติครับผม หรือว่ามีโรคกระดูกพรุนเข้ามาถามหานั่นเอง หรือในหลาย ๆ คนครับผมนะมีอาการอักเสบภายในร่างกายอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นครับผมภาวะ leptin resistance ตัวนี้ครับผมนะครับเป็นตัวการหลักเลยแหละนะครับที่ทำให้คนในยุคปัจจุบันครับผมนะครับมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นและมีปัญหาเรื่องของสุขภาพครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปบอกถึงสาเหตุว่าอะไรที่ทำให้เราเป็น leptin resistance นะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับฮอร์โมนตัวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือฮอร์โมนเลปตินนั่นเองก็คือฮอร์โมนความอิ่มครับ ฮอร์โมนเลปตินครับผมนะครับจะเป็นตัวส่งสัญญาณไปที่ต่อมใต้สมองที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสครับผมนะครับเพื่อบอกกับร่างกายว่าเฮ้ยตอนนี้ร่างกายมันมีอาหารที่มากเพียงพอแล้วนะให้มีความรู้สึกอิ่มเดี๋ยวนี้นะครับผมร่างกายก็จะทำการลดระดับของฮอร์โมนเกรลินก็คือฮอร์โมนในความหิวลงนั่นเองครับผมครับมันเป็น seesaw hormone ครับถ้าเกิดว่าเลปตินส่งสัญญาณหาตัวของไฮโปทาลามัสเมื่อไหร่ครับผมครับร่างกายก็จะลดความหิวลงเมื่อนั้นนะครับก็คือแปลว่าเราอยู่ในภาวะที่พึงพอใจแล้วก็มีอาหารที่มากพอนั่นเอง แต่ภาวะ leptin resistance ครับผมนะครับมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นคือ ตัวของร่างกายจะไม่สามารถที่จะรับสัญญาณของฮอร์โมนเลปตินได้ คือพูดง่ายๆว่าระดับของฮอร์โมนเกรลินมันสูงอยู่ตลอดเวลาครับผมครับต่อให้คุณกินอาหารเข้าไประดับของเกรลินนะผมฮอร์โมนแห่งความหิวมันลดลงก็จริงนะผมตัวของ เลปตินเพิ่มขึ้นก็จริง แต่คุณสัมผัสไม่ได้ว่าคุณอิ่ม มันเลยทำให้คุณอยากอาหารแล้วก็หิวตลอดเวลานั่นเองถึงแม้ว่าคุณกินจนท้องแบบท้องบวมท้องบานแล้วแต่ก็ยังรู้สึกหิวอยู่นั่นเองครับผมนะครับนี่คือเป็นต้นเหตุของภาวะ leptin resistance ก็คือมันเกิดขึ้นภายในต่อมใต้สมองของเรา แล้วก็เกิดขึ้นในตัวของฮอร์โมนของร่างกายของเรานั่นเอง ทีนี้สาเหตุหลักๆครับผมที่ทำให้เกิดสภาวะ leptin resistance ครับผมนะครับอย่างที่หนึ่งเลย นั่นก็คือการควบคุมแคลอรี่ในปริมาณที่หนักหน่วงมากจนเกินไปคือคุมอาหารจัดมากนั่นเองครับคือวันนี้คือกินน้อยๆผมเชื่อว่าหลายๆคนครับผมอยู่ในสภาวะที่แบบอยากผอมเร็วใช่ไหมครับก็จะกินน้อยๆไม่กินแป้งไม่กินไขมันกินโปรตีนน้อยๆกินข้าววันละมื้ออะไรเงี้ยครับผมครับนั่นแหละนะครับเป็นการที่เราจำกัดการกินแคลอรี่ที่มากจนเกินไปนะครับผมในช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่พอทำไปสักพักครับผมร่างกายอยู่ในโหมดที่มีความต้องการที่จะได้รับอาหารเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นมันจะลดการทำงานของฮอร์โมนเลปตินคือฮอร์โมนความอิ่มลง และมันบังคับให้ร่างกายของเราครับมีความหิวเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะรับสารอาหารเข้ามาให้มากเพียงพอครับดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการที่จะลดไขมันส่วนเกิน คุณควรคำนวณพลังงาน แล้วก็ลดลงมาครับผมลดตัวของพลังงานลงมา ให้อยู่ในปริมาณที่สวยงามครับผม 15 20 ไม่เกิน 25% ครับจะเป็นตัวช่วยเลยแหละที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงได้ และก็ร่างกายก็ยังคงมีความสมบูรณ์ และภาวะ leptin resistance เนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนั่นเองครับผมอย่างที่2นะครับนั่นก็คือการออกกำลังกายหนักและเนิ่นนานมากจนเกินไปนั่นเองครับผมครับก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหานี้อยู่แล้วนะครับก็คือเขาจะกินอาหารที่มากเพียงพอ แล้วก็เขาจะใช้อาหารของเขาเนี่ยไปฝึกหรือว่าไปออกกำลังกายให้เกิดความ effective ขึ้นใช่ไหมครับแต่คนอยากผอมอะนะครับคนอยากผอมก็คือคนอยากผอมนะครับผมคือเขาจะทำอะไรสุดโต่งนะครับก็จะออกกำลังกายหนักและออกกำลังกายเนิ่นนานมากๆครับผมเพื่อหวังว่าเขาจะสามารถลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินลงมาได้ อย่างเต็มที่จากการออกกำลังกายหนักๆของเขา แต่หารู้ไหมว่าเมื่อคุณออกกำลังกายหนักและเนิ่นนานครับผมครับร่างกายมีความเครียดมันมี fatigue นะครับผมมันเลยมีผลกระทบต่อฮอร์โมนหลักๆของร่างกายของเราหลายตัวทีเดียวครับผมนะครับแต่ในที่นี้คือมันจะทำให้ตัวของฮอร์โมนเลปตินนะครับผมมันลดการทำงานลง และมันเพิ่มปริมาณของฮอร์โมนเกรลินเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าระดับของการใช้ร่างกายของคุณใช้พลังงานของคุณ และการสูญเสียกล้ามเนื้อของร่างกายของคุณ มันเกิดขึ้นอย่างมหาศาลทำให้คุณอยู่ในสภาวะหิวตลอดเวลานั่นเองและร่างกายมีความดื้อต่อฮอร์โมนเลปตินเนื่องจากว่าคือฮอร์โมนแห่งความอิ่มมึงจะมาทำไมในเมื่อกูมีอาหารน้อยกูออกกำลังกายหนักโอเคไหมมึงไม่ต้องมาโอเคไหมครับร่างกายมันจะคิดแบบนี้นะครับผมมันก็เลยจะสั่งให้ร่างกายมีความหิวอยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นครับผมคนที่ออกกำลังกายแบบหนักหน่วงเนิ่นนานครับแล้วกินอาหารน้อยร่วมด้วยแล้วครับผมคุณจะเกิดสภาวะ leptin resistance ขึ้นได้อย่างแน่นอน และนี่คือต้นเหตุครับผมของสภาวะ yoyo effect นั่นเองเนาะนะครับต่อมาครับผมอย่างที่ 3 คือ คุณมีความเครียดสูงนั่นเองครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คุมอาหารหนักถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกกำลังกายหนักแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมีความเครียดสูงครับผมเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องสุขภาพเครียดเรื่องนู่นนี่นั่นครับผมนะไม่ว่าจะเครียดอะไรก็ตามนะครับผมเมื่อคุณมีความเครียดสะสมเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งครับผมนะครับสังเกตไหมเวลาที่คุณเครียดคุณอยากจะกินขนมคุณอยากจะกินน้ำตาลคุณอยากจะกินอาหารคือการกินคือความสุขของคุณไปแล้วครับผมครับและเมื่อร่างกายมีความเครียดใช่ไหมครับตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลมันจะถูกหลั่งออกมาด้วยนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เราอยากกินแป้งและน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นเพื่อเพิ่มในส่วนของน้ำตาลในเลือดเพื่อจะส่งไปให้สมองกับร่างกายของเรานั่นเองดังนั้นครับผมครับคนที่มีความเครียดสูงครับผมนะมักจะมีการสะสมไขมันส่วนเกินจากการที่เขานะครับผมกินตัวของน้ำตาลและก็แป้งในปริมาณมากเกินไปและเกิดภาวะ leptin resistance ร่วมด้วยคือเขาก็จะกินและจะไม่รู้สึกอิ่มและจะไม่รู้สึกพึงพอใจเขาก็จะกิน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 ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าเขาจะพึงพอใจซึ่งถ้าเกิดคุณเป็น leptin resistance แล้วครับผมคุณไม่มีทางที่จะพึงพอใจแน่คุณจะกินไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณอ้วนและมีไขมันส่วนเกินที่เยอะและสุดท้ายคุณก็จะเป็นโรคนั่นเองครับผมครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยสำหรับคนที่เป็น leptin resistance นะครับดังนั้นครับผมครับผมบอกตรงนี้เลยว่าวิธีการแก้ไขภาวะ leptin resistance ครับผมนะครับต้องใช้เวลาและความเข้าใจครับถ้าวันนี้คุณคุมอาหารหนักนะครับคุณจับได้ว่าคุณคุมอาหารหนักมากเกินไปและมีความหิวอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับผมครับให้คุณกลับมาย้อนดูสารอาหารที่คุณกินใหม่ว่าร่างกายต้องได้รับสารอาหารอยู่ที่เท่าไหร่โดยส่วนตัวแล้วครับผมนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีภาวะ leptin resistance คือมีอาการแบบหิวแบบไร้สาระนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าสัมภาษณ์หรือไว้คุยกันเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็คือจะอดอาหารกันมาหรือว่าคุมอาหารแบบจัดๆกันมาครับผมครับแล้วก็จะเกิดภาวะที่แบบหิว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 กลางวันกลางคืนบ่ายเที่ยงนู่นก็หิวหมดนะครับผมนะครับแล้วก็กินไม่รู้จักอิ่มสักทีหนึ่งครับกลายเป็นว่าการไดเอทของเขาเนี่ยมันพังไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมแล้วก็เขาหันมากินแบบ เป็นบ้าเป็นหลังเอางี้ดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะหายจากอาการ leptin resistance คุณจะต้องกลับมาทานพลังงานในค่า TDEE เหมือนเดิมในค่า maintenance ก่อนครับผมคือค่าที่รักษาในมวลของร่างกายของคุณเอาไว้นะครับเมื่อคุณได้พลังงานมาแล้วให้คุณแบ่งสัดส่วนของอาหารให้ชัดเจนมากครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนที่ร่างกายต้องการจริงๆนะครับผมปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายต้องการปริมาณของไขมันดีที่ร่างกายต้องการเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่โหมดของความ well being คือความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเองครับผมเมื่อร่างกายมันสัมผัสได้แล้วว่าว่ะได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอแล้วว่าได้รับแคลอรี่ที่มากเพียงพอแล้วว่า ว่ะมันรู้สึกสบายขึ้นมันรู้สึกว่าเครียดน้อยลงมันรู้สึกว่าไม่ต้องแบบเหมือนพยายามที่จะรับสารอาหารเข้ามามากเกินไปแล้วนะครับผมภาวะ leptin resistance มันก็จะค่อยๆหายไปเองครับอันนี้คือนักเพาะกายหลายๆท่านนะครับผมก็จะเจอปรากฏการณ์นี้เหมือนกันก็คือเป็นภาวะ leptin resistance แล้วก็คือเหมือนประมาณว่า คือหลังจากประกวดเสร็จอะ หลายคนเป็นคือกินไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเนื่องจากว่าคืออดมานานครับผมนะครับกินจนกระทั่งแบบอ้วนกลับมาอ้วนใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็หยุดไม่ได้ก็กลายเป็นอ้ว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 นขึ้นไปนะครับผมดังนั้นครับการที่เราย้อนกลับมาดูสารอาหารครับผมนะเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เราได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอให้กับร่างกายของเราและร่างกายของเราก็จะกลับมาเป็นปกตินั่นเองครับผม2ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากเกินไป ผมบอกตรงนี้เลยว่าให้คุณลดระยะเวลาในการออกกำลังกายลงข้อที่1ครับผม2คือเน้นไปที่คุณภาพของการฝึกของคุณใน 1 ชั่วโมงจะดีที่สุดครับผมนะครับพยายามจำกัดเวลาในการฝึกไว้อยู่ที่ 60 นาที ไม่เกิน 90 นาที จะ cardio หลังจากนั้นก็ได้ถ้าเกิดคุณต้องการถ้าเกิดว่าคุณฝึก weight training เป็นหลักใช่ไหมครับให้คุณ cardio หลังจากนั้นก็ได้ไม่เกิน 60 นาที ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยซึ่ง cardio ที่ผมแนะนำคือ cardio โซน2ซึ่งมันไม่เคี่ยวกับร่างกายมากเกินไปหลังจากที่คุณฝึก weight training ใช่ไหมครับดังนั้นครับผมครับการ scale down ความหนักและความนานในการฝึกลงมาครับผมนะครับการลดระดับของการฝึกให้มันสั้นลงและมีคุณภาพมากขึ้น จะช่วยทำให้สภาวะ leptin resistance ของร่างกายของคุณเนี่ยมันหายไปนั่นเองครับผมนะครับคือมันไม่ออกกำลังกายบ้าคลั่งมากจนเกินไป คือเน้นกระตุ้นร่างกายโอเคไหมนะครับผมและสุดท้ายอย่างที่3ครับคือความเครียดครับผมถ้าวันนี้คุณมีความเครียด และคุณใช้อาหารเป็นตัวคลายเครียดนะครับผมบอกเลยว่าอันนั้นเป็นหนทางที่อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่แน่นอนว่าเราสามารถกินเพื่อคลายเครียดได้ครับผมนะครับแต่มันมีวิธีการคลายเครียดหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ต้องพึ่งอาหาร เช่นการนั่งสมาธิ การอยู่เงียบๆคนเดียว การสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พ่นออกยาวๆ การไปดูหนัง การไปฟังเพลงนะครับผม การไปหาที่ปรึกษาครับผมว่าหาเพื่อนที่รู้ใจ หาคนที่รู้ใจนะครับผม หรือคนที่รู้จริงในเรื่องของปัญหาของคุณอ่ะมาคุยมาเคลียร์ใจแล้วก็มาแก้ปัญหากันนะครับผม ผมบอกตรงนี้ครับผมนะครับในฐานะที่เป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วก็มีงานเยอะมากๆเหมือนกันครับผมนะครับวิธีการบริหารจัดการความเครียดนะครับผมมีความสำคัญมากเพราะถ้าเกิดคุณเครียดนะครับคุณจะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโอเคไหมครับและงานที่คุณทำมันก็จะพังลงนะครับผมอันนี้พูดในฐานะของคนทำธุรกิจเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่า ปัญหามีเอาไว้แก้ ไม่ได้มีเอาไว้เครียดต่อให้คุณเครียดแทบเป็นแทบตายเครียดจนสมองแตกนะครับผมแต่คุณไม่ลงมือแก้ปัญหานะครับคือปัญหาก็ไม่หายไปถูกไหมครับดังนั้นวางใจเป็นกลางนะผมวางใจเป็นกลางทำใจสบายๆครับผมปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ไขทั้งหมดนะครับผมคุณแค่ต้องค่อยๆคิดคุณแค่ต้องหาวิธีการเพื่อกำจัดปัญหาของคุณออกไปนั่นเองครับผมทำให้มันหายไปทั้งหมดทันทีเลยไม่ได้ก็ทำให้มันเป็นเปลาะๆนะครับผมทำเป็นหัวข้อหัวข้อไว้แล้วค่อยๆเคลียร์มันออกไปครับผมนะครับจะเป็นตัวช่วยอย่างยิ่งเลยที่ทำให้คุณกำจัดความเครียดออกไปได้และที่สำคัญคือการที่เรารู้จักการระบายความเครียดออกในทุกๆวันครับผมเอาหัวออกจากงานบ้างเอาหัวออกจากเรื่องของแฟนที่เพิ่งทิ้งเราไปบ้างนะผมเอาหัวออกจากเรื่องของการบ้านการเมืองบ้าบอนู่นนี่นั่นออกไปบ้างครับอยู่กับตัวเองครับอยู่กับความสงบบ้าง มันก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะผมบอกเลยครับผมเพราะคนปัจจุบันครับผมบอกเลยว่าติดเรื่องโซเชียลมากครับเวลาดูโซเชียลแล้วก็เครียดคือแบบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือบางทีก็เห็นสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าเห็นเรื่องที่เครียดในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยครับผมก็ทำให้เราเครียดได้นะดังนั้นครับผมความเครียดนี่แหละนะครับผมจะต้องกำจัดมันให้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือตัวของภาวะ leptin resistance ก็คือสภาวะที่ร่างกายมันมีความดื้อต่อเลปตินนั่นเอง คือสุดท้ายอ่ะมันก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของความ well being อ่ะคือความเป็นอยู่ที่ดีของร่างกายของเราอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันสุดโต่งมากเกินไปครับผมครับมันจะเกิดความแปรปรวนในร่างกายของเราแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นครับผมบอกเลยว่าให้คุณย้อนกลับมาดูถึงเรื่องของสุขภาพนะครับผมอย่าเค้นตัวเองมากเกินไป แล้วก็ดูอย่างฉลาดครับผมว่าคุณต้องกินเท่าไหร่ต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ และบริหารจัดการความเครียดอย่างไรบ้างนะผมเรื่องของการพักผ่อนก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากไว้เลยว่า คุณสามารถจัดการกับความหิวของคุณได้ เพียงแค่คุณย้อนกลับมาดูเรื่องพื้นฐานนั่นก็คือเรื่องของการคุมอาหารการออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องของความเครียดของคุณนั่นเองครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมาเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ